อให้เลยอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกเฮ้ยเขาจัทำอะไรสีปบกินเลยอมไหมอมไ้อมไว้เมื่อดีวไเดีว้อมอมอมห้ามเดียวดิเพราแม่กูจับกามันเอาไว้อยู่กูจับกามันเอาไว้อยู่เม้ยกอหายใจออกเลลืมไปอ้าบางดิอ้าาโยอ้าปากโยอ้าปางโยอ้าาโยไม่เอา

กูแย่จัดตให้ได้จัดตแงกแม่เลย่ไเป็นสีกูนเแก้ายมึงไปมึงไปเจ้าเลยเจ้าเลยไอ้คนที่ชาบมกมวยจไม่ใแกงเลยอวเฮ้ยเาอเสก้งอ่ะกล้งแม่เลยว่ะงันเมื่กี้กิน มหมดหอหมดหอว่ามันมันมีหมดหอเลยกินไปเ่นนึงแม่งหน้ามากออเนี่ยแาหนี้น้ำตาลูกผู้ชายแมใชน้ำตาลุกผู้ชายสาวอะก็มาจีนเป็นังไงเป็นไงเจ้ามันจีดมากเลย